เล่น วันนี้ก็จะเล่นคนจนกันนะคะ นี่นะครับก็ผม Frank PerZ นะครับก็มาแนะนำตัวกันหน่อย
Milk Chanel ค่ะ
แล้วก็ใครครับ
Tang_O Gaming นะคะ
โอเคตอนนี้เราก็จะมาเล่นอ๋อสไลเดอร์คนจนนะครับก็วันนี้ก็มีแค่สามคนนะคะไม่มีแขกรับเชิญอะไรเลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลย อ่าคุย โอเคไปดูมิสเตอร์เลยแล้ว ลิ้วพันเอ้ยลิ้นพันเอ้ย อ่า ไม่แหกโค้งเลยอ้า เดี๋ยวกูลงไปมั่งดิบึ้น บึ้น
รองเท้ามาก
ฮะ เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยดูไปกินน้ำแดงหมดเลยเนอะ
เออกินให้หมดแล้วกูไม่ มึงกินหมดแล้ว
ยัง
อือหือ เขาเรียกคนตะกะนะครับกินกินครั้งเดียวหมดเกลี้ยงเลยนะ
หิวน้ำอ่ะ ขวดก็เล็ก แล้วขวดใหญ่เลยอะ ขวดใหญ่เลยอะ
ขวดใหญ่กูก็แม่งเอา เอ้ยเอา
สนุกมากเลยค่ะ ทำไมแฟรงค์ลงมาเล่นล่ะ
ลง ว้าวว้าวว้าว มา ลงมาดิ ขึ้นมาเอ้ยมา ลงมาดิ ลงมากันหมดกันก่อนแล้วก็จะหยุดตรงกันตรงอ้าวไอ เว้ย โอเคนะครับเดี๋ยวเราขอ speed คลิปแล้วกันนะครับตอนที่เราจะขึ้นไปกันโอเคไป อันนี้เป็น speed คลิปเอ้ย ไม่ตกเลย โอ้โอ้
อ้าวไม่
มา เอานั้นมา
โอ้ใช้นี่ไป ไม่ ตอนนี้เหนื่อยมาก
โอ้เหนื่อยแทบแย่เลยเนี่ย ไปเดี๋ยวเราลงไปกันต่อ โย่ โอ้โห เอาแล้วถุงมันนะ
เขาบอกว่า ไม่ ไม่เข้าป่าไม่ไม่ไม่ เหนื่อยมาก ขึ้นไม่ได้ ซึ่งขอบอกเลยนะคะว่าตรงนี้นี่
จบคลิปไหม
เดี๋ยวก่อน
ยัง
ขอบอกเลยนะคะว่าตรงนี้อันตรายมากเพราะมีเศษแก้วเยอะมาก
แล้วแล้วมันเป็นคลองด้วยตอนนี้น้ำแห้งนะครับ ก็ถ้าน้ำมาก็จะไม่สามารถ
น้ำ
เล่นได้นะครับแล้วก็ต้องรอเป็นปีเป็น เป็นปีเป็นเดือนเลยนะครับ
ถ้าน้ำมีนะหนูจะเล่นเลยอะ
ถ้าน้ำมานะคะเราสามารถเลื่อนไปใส่น้ำได้เลยนะคะเนี่ย
แต่ว่าอาจจะมี การหอมหน่อยนิดนึงนะครับ
ไม่ใช่หอมหรอกคอมเมนต์ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปต่อ จบคลิป แล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย